ช่วงแอปและเครื่องมือนะครับมาดูบุคคลในวงการ PC modder นะครับว่าแต่ละคนคนไหนน่าสนใจที่เราจะไปติดตามได้
อืม ครับ
คนแรกคือคุณนบจาก Extreme IT นะครับนะฮะชื่อเพจชื่อนี้เลยชื่อช่อง YouTube ก็ชื่อนี้ด้วย Extreme IT คนนี้เก่งนะฮะ Overclock เก่ง
อืม
แล้วก็มีความสามารถด้านการ modify กระดอง ซี พี ยู เปิดเปิดฝาครอบ ซี พี ยู ขึ้นมาเปลี่ยนไอซิลิโคนที่อยู่ข้างในนั้น
อ่ะ
สามารถลดอุณหภูมิ ซี พี ยู ลงได้ สิบถึงสิบสอง องศา
อืม
นะฮะชุดน้ำชุดประกอบการทดสอบคอมอะไรเงี้ยดูรีวิวจากเขาได้เก่งมาก
ผลการ benchmark คือทำให้คอมที่ราคาแบบว่าเท่านี้แต่รีดความสามารถมันมากเข้าไปอีก
ใช่ รีดออกมาสุดๆได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็รับจ้างประกอบด้วยนะอยากประกอบคอมเนี่ยเชิญเขามาได้แต่เขาคิดตังค์นะฮะ <laughs> ว่าเป็นอาชีพเขาเนาะ
ก็เป็นอาชีพอะนะ
นะฮะก็ลองดูได้นะครับคนนี้หนึ่งคนต่อมาครับพาไปดูแชมป์โลก
อืม
modder นี่ครับพี่สุเชานะฮะsuchao modding&design นะฮะที่บ้านแกเนี่ยทำฟาร์มกุ้งครับ
ฮะ
เลี้ยงกุ้ง
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงานด้าน modding เลยนะ
ไม่แล้วแกก็มีโรงโรงโรงนาข้างๆฟาร์มกุ้งแกแหละแกเอาไว้ประกอบคอมไว้ทำเป็นเครื่องบินรบอะไรของแกคือใช้วัสดุคือเป็นเป็นช่างมาก่อนไง
อ่ะ
เป็นช่างก่อสร้างสามารถทำเหล็กทำไม้ทำอะไรได้
ก็คือ craft ของขึ้นมา
ใช่ก็เลยมีความสามารถเชี่ยวชาญด้านนี้แล้วก็ชอบคอมพิวเตอร์นะครับเป็นแชมป์โลกเลยคนนี้เก่งมากนะครับฝรั่งกลัวมากนะฮะคือการแข่งขัน
อืม
modding ที่ไหนที่สุชาวลงจะมีคนที่ยกเลิกการลงประกวดประมาณครึ่งหนึ่ง
อย่างนั้นเลย
เพราะว่าประกวดไปก็ไม่ชนะ
โอ้โห
สู้เขาไม่ได้เลิกดีกว่าไปงานอื่นดีกว่านะครับสุดยอดมากนะครับคนต่อมาครับอาจารย์โจ้ครับคนนี้สมญานามว่า Modder crow นะฮะถ้าเป็นงานประเภท art นะประเภทประเภทแบบ abstract อ่ะเป็นคนที่แบบดัดแปลงเคสคอมพิวเตอร์ให้เป็นรูปทรงต่างๆได้เก่งมากแล้วเดินท่อนะฮะเดินท่อชุดน้ำนะครับคนนี้มือหนึ่งของประเทศไทยสุดยอดมากๆเลย
โอ้โห
Modder crow นะครับอาจารย์โจ้นะครับอีกคนนึงครับสายวัยรุ่นครับคนนี้ชื่อว่า Indy laser คนนี้ครับที่ทำเคสฮัตสึเนะมิกุแล้วต้นฉบับลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นเห็นเคสเนี่ยขอซื้อลิขสิทธิ์ไปทำคือเขาทำกระจกกระจกอะคริลิกอะ
อ่ะ
แล้วทำเป็นโฮโลแกรมฮัตสึเนะมิกุได้
ลอยขึ้นมา
วิธีการทำยังไงรู้ไหม
ยังไงครับ
ไปใช้แผงจอของโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าอะ
อ๋อ
ที่เป็น ที เอฟ ที อะ
อ่ะ
ถ้าเอามาแต่แผงจอมันจะมองทะลุได้แต่สีมันจะจางๆแล้วเอาแผงจอนะแปะใส่กระจกอะคริลิกกลายเป็นโฮโลแกรม
โอ้ เออ
งงเลยเดินสายขอบๆเอาแล้วก็มีภาพฮัตสึเนะมิกุวิ่งอยู่ในนั้นได้สุดยอดมากนะฮะปิดท้ายคนหนึ่งครับ พี่หวายมาเต็มครับ คนนี้สมญานามคือ Epic นะฮะ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถเดินท่อน้ำได้ละเอียดมากๆ แล้วก็เดินพวกสายไฟ อาร์ จี บี จัดแต่งแสงสีอะไรเงี้ย อันนี้เก่งมาก คนนี้เก่งมากนะครับ อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
อืม
ใครอยากประกอบคอมต้องไปเชิญตัวแกมาจากจังหวัดน่าน แกถึงจะทำให้นะฮะห้าคนที่ผมแนะนำนี้นะครับ คือมือระดับประเทศ มือระดับโลก ถ้าคุณได้รู้จักคนเหล่านี้ได้ติดตามคนเหล่านี้นะครับ แล้วคุณสนใจเรื่องนี้นะครับ คุณไปได้แน่นอนในวงการนี้ เกาะติด ห้า คนนี้ไว้รับรองคุณไปโลด สุดยอดเชิญครับ